ใครรู้เอาแล้วรอเขาแล้วเหรอ นาวซาวนะ ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลกครับ
เงียบ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
จาก
ผิดครับโอ้ประมาณ
ประมาณ
อืม
ใส่เสื้อนี้มา
เนี่ย
กูมีมีดประจำตัวด้วยเห็นมีดไหม
อืม
เห็นไหมแนวติดกับรถบังไฟ มันบอกไก่ฟุกไม่เป็นคุ้ยอะไร
<laughs> เออหน้าเลยนะเออ
มันมันหล่อปะ
เอื้อเสือใส่ซอสเดี๋ยว
ฟังไม่รู้เรื่องรถไหม
เอาเอื้อเลือใส่ เสื้อมันอยู่ใส่
Exercise exercise
นั่นเลย
exercise
เออเจฟยู
Exercise mess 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 มิสมิสฟังโคโค่
ไปรอถ่ายสัมภาษณ์นะครับ
เห็นไหม เห็นเห็นไหม S C S S C
อะไร โอ้ เอฟ ซี กู
S C ไม่
เอฟ ซี กูนี่ละ
อันดับแรกมึงก็บอกว่าสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับเอียงก็ถามเอียงก่อนเนี่ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เอา S
รู้ขั้นตอนรู้ขั้นตอน
เนี่ยเสียเข้ามาละ
เอามาสมัครสมัครสมัคร
ไม่หันไปพุ่นมึงหันไปพุ่นพุ่นเอ้ยเขาเจ้า เอาขวดเมียงเอาเอาถิ่มมานี่
โอ้ถูแล้วแมง
สวัสดีครับผมชื่อนายพิสิทธิ์ยิ้มวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่มหกกันนะครับ เราจะให้พี่มหกแนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวชนิตา บกุลพิษค่ะ อยู่ชั้นม หกทับสิบเอ็ด
คำถามแรกที่เราจะถามพี่มหกนะครับ พี่ เรียนสายอะไรครับ
สายวิทย์คณิตค่ะ
คำถามที่สองครับพี่จะเรียนต่อคณะอะไรครับ
พี่อยากเรียนวิศวกรรมศาสตร์สาขาอุตสาหการ
คำถามที่สามนะครับคณะที่พี่จะเข้าเรียน เกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าคร่าวๆก็จะเกี่ยวกับการออกแบบการวางแผนการพัฒนาการควบคุมการผลิตสินค้าให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะให้ตอบโจทย์กับลูกค้า
โอเคครับขอบคุณครับ
Lost Spine is gone.
เอาสไปคอร์สกอมไป ไปเอาสไปไปที่สถานกันนะครับเพราะว่าที่สถานมีเออที่โรงเรียนเราวันนี้มีการแข่งกีฬากันนะครับ
เอาเอาโมสเอาสิไหม
มันยังก่อน
ไม่ไม่เห็นนักเอามัวเอา
ออสเอามาออสเอาเอา
โอเคครับเราไปไหน
โอ้ยยากเลยค่ะคอส
จะไปไหน
อ่ะ เราจะไปคอนสกอร์กันห้องพี่มาหกกันนะครับ เนี่ย พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน
รอเขาเอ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 า หูขาด
เราจะมาหาที่ห้องกันนะครับนี่คือห้องของเรา
พูดดังๆหน่อยครับ
ฮะ
มาทำอะไรครับมาทำอะไรครับ
เราสมา
ทำอะไรครับ
Yes.
ไอ้เหี้ย